ผมหนาจาก Carsideteam ครับ ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้เรามาลองขับ Mitsubishi XFORCE HEV ครับ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ในวันนี้เราลองกันในสนามปิดครับ มาลองดูกันว่าสัมผัสแรกของ SUV คันนี้เป็นอย่างไร การขับขี่อัตราเร่ง โดยเฉพาะขุมพลัง Hybrid Generation ใหม่เป็นอย่างไร คลิปนี้เราลง detail กันครับ แล้วก็โยน เบา โอ้โห หืม เฮ้ย พอเป็น gravel อะ control ง่ายเลย เนี่ย แล้วผมจุ่มคันเร่งเพิ่ม จุ่มเพิ่มแล้ว เนี่ย จิกครับ จิกมาก ถ้าโดยสรุปนะครับ แบบเบื้องต้นนะ ตัวรถเนี่ย เกินคาดจริงๆ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเรานำเสนอ Mitsubishi XForce HEV ตั้งแต่วันเปิดตัวนะครับ แล้วก็พาไปชมรอบคันอีกครั้งหนึ่งในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในคลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของขุมพลังและการขับขี่ละทีนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือขุมพลังของ xforce HEV นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่คือ New Gen HEV ที่ Mitsubishi Motors Promote นะครับ ต้องบอกว่าถ้าคุณคิดว่ามันคือการยก Xpander HEV มาอยู่ใน body ที่เป็น SUV ห้า ที่นั่งนั้นคำตอบนะครับ อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีหลายส่วนที่มีการปรับปรุงมาใหม่นะครับ ถ้าไล่จำแนกนะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ก็เหมือนกับ Xpander HEV นี่แหละครับ แต่ว่าพละกำลังมีการปรับเพิ่มขึ้น เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พละกำลังของเขาเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนั่นเอง มาพร้อมกับตัว two speed Trans Axle นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ทำงาน สอง จังหวะก็คือ High Ratio แล้วก็ Low Ratio นั่นเองนะครับ ใน hybrid ตัวนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือการทำงานในลักษณะ Parallel จะมีทั้งช่วง Low กับช่วง High ช่วง Low จะทำงานในช่วงที่เราขึ้นเขานะครับ เพื่อเพิ่มแรงและกำลังมากขึ้นนะครับ ส่วนช่วง High ก็จะใช้ในช่วงความเร็วทั้งคงที่และช่วงลงเขาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเครื่องยนต์สามารถชาร์จแบตได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ จริงๆหลักการเนี่ยต้องบอกว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมีการทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับ Xpander HEV นั่นเอง ซึ่งหลักการเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกันนี่แหละครับ แต่ว่าความสามารถต่างๆเพิ่มมากขึ้น อัปเกรดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในแง่ของตัวแบตเตอรี่เขามีนะครับ เป็นขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เป็นลิเธียมไอออนนั่นเอง ซึ่งก็จะติดตั้งอยู่แถวๆเบาะคู่หน้านั่นเองนะครับ แล้วก็การใช้โหมด อี วี ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับในคลาสของรถที่เป็น SUV Hybrid ด้วยกัน แล้วก็speed หรือความเร็วที่สามารถใช้ อี วี ได้ ถ้าคุณเลี้ยงคันเร่งเนียนๆนะครับ เห็นว่าสามารถไปได้จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ อัตราการกินน้ำมันเขาเคลมไว้ว่าตัว Mitsubishi XForce เอช อี วี คันนี้สามารถทำได้ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ นี่คือ Eco Sticker นะ แต่ว่าการใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแปะไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดได้ยืมเดี๋ยวรีวิว เดี๋ยวเราจะมา test กันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือรายละเอียดที่เราสรุปได้ว่าความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะขุมพลังของ Mitsubishi XFORCE HEV นั้นมีความแตกต่างจาก Mitsubishi Xpander HEV มากแค่ไหนนะครับ นี่คือเราพยายามย่อยจากสิ่งที่ทางทีมวิศวกร หรือแม้กระทั่งทีม อาร์ แอนด์ ดี เขานำเสนอ เราก็เลยพยายามสรุปมาให้เห็นภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับขุมพลังนะครับ ในวันนี้เราอยู่กันที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ ก็เป็นสถานที่ทดสอบรถ ซึ่งก็เป็นสถานที่ปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าสัมผัสแรกของ Mitsubishi XForce HEV นั้นเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ เราอยู่กันที่ station การทดสอบ track แรกครับ ของ Mitsubishi XForce HEV ของช่อง Carsideteam นะครับ station แรกก็คือ Diamond Sense นะครับ ก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ซึ่งติดตั้งมาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานนั้นเป็นอย่างไรในความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปครับ อันนี้เรากดเปิดระบบไว้ละ สี่สิบ อ่ะ มาละ คันนำก็คือ Pajero Sport นะครับ แล้วก็กล้อง Detect ละ <coughs> กล้อง Detect เร็วใช้ได้เลย และนี่คือจังหวะที่กำลังเบรกนะครับ อ่า หยุดนิ่ง แต่ก็จะมีเสียงแบบครึก อ่า นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังมาก ตอนนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ เป็นจังหวะช่วงรถติดนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นเบรกละ อีกสักรอบหนึ่ง อ่า ทีนี้ อันนี้ก็จะเหมือนรถติดติดไฟแดงเลย และสมมุติว่าผมอาจจะอย่างเช่น อุ๊ย ของหล่น ก็หยิบของ ก็เก็บของอยู่ ชึบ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  ทีนี้รถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ นี่ มีระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่นะครับ เราก็แค่กด resume นะครับ นี่ ระบบก็จะเดินคันเร่งให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าระบบเนี่ย นี่ในความเร็ว สี่สิบ นะ ซึ่งก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้าง smooth นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วเป็น ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราแจ้งรถเป้านิดนึง เพราะว่าทีเนี้ย ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ผมเพิ่มความเร็ว เพราะว่าเราจะได้เห็นเรื่องของการเบรกที่มากขึ้นนะครับ เรื่องการ response เนี่ยโอเคเราคงหายห่วง แต่ทีนี้เราจะดูในเรื่องของน้ำหนักเบรกว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ ดู ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูว่าการเบรกนั้นเป็นอย่างไร ไปครับ อ่ะ เซตไว้ ห้าสิบ ครับ แล้วก็ รถพุ่งเป้ามาละ อ่ะ ตอนนี้ เอ ดัส จับรถคันหน้าแล้วครับ และเบรกละ
รถจะหยุดในสามสองหนึ่ง
นี่ มีมีแอบไหลนิดนึง อ่า เอ้ย โอเค พอรถเคลื่อนที่ปุ๊บ นี่
หยุดอีกครั้งนะครับในสามสองหนึ่ง
อ่า เรียบร้อย เห็นได้ชัดนะครับว่า ในเรื่องของการเบรกเนี่ยความเร็วที่สูงขึ้นเนี่ย น้ำหนักเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างหนึ่งนะ คือตัว
ครับ
เอ ดัส ของ xforce เนี่ยเขาแบบพยายามทำให้มัน smooth ที่สุดต่อให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะสามารถช่วยชะลอได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันมีปัจจัยอย่างหนึ่งคือเรื่องของระยะที่ตั้งค่าไว้ อย่างคันนี้ผมเซตไว้ สาม ขีด ซึ่งนี่น่าจะถือว่าไกลที่สุดแล้วนะ ไกลที่สุดแล้วนะครับ ในระบบ เอ ซี ซี ที่ติดตั้งมาให้ ดังนั้นเนี่ยมันมีผลนะครับ ถ้าสมมติว่า สอง ขีดอย่างเงี้ย ระบบเบรกมันก็จะทำงานหนักขึ้น แต่ว่าระยะในการที่รถมันจะหยุดจริงๆมันก็จะเริ่ม เริ่มยาวขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใช้ตัว เอ ซี ซี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโดยปกติเนี่ย โดยระบบพื้นฐานของมันเนี่ย มันจะรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดมีรถคันข้างหน้าเข้ามาปุ๊บ มันก็จะชะลอความเร็วประมาณหนึ่งนะครับ และมันก็จะจับสังเกตว่าคันหน้าเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าคันหน้าเริ่มมีการชะลอตัว รถก็จะเริ่มชะลอตัวด้วยนะครับ นี่คือปกติของตัวระบบ
ขออนุญาตใช้วารถคันสีแดงถัดบีนะครับ
เอซีซี นะครับ ตอนนี้ Diamond Sense เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอลองดูซะหน่อยในเรื่องของการขับนะครับ มา สาม สอง หนึ่ง จังหวะชูดนี่คือกระฉับกระเฉงกว่า Xpander ชัดเจน กระชับ โอ้โห กระฉับกระเฉงชัดเจน การโค้งก็จะเป็นสไตล์แบบ suv นะ ฟึบ อือหือ โอเค คล่องตัวดีครับ ช่วงล่างก็จะมีความแบบ โยกโยกหน่อย แล้วอยู่อีกหนึ่ง track ครับ เป็น track ในเรื่องของการได้ลองสมรรถนะของ Mitsubishi XForce นะครับ ซึ่งเปิดมาก็ พี่ปิดทำไมครับ คือมันอะไรกันครับเนี่ย
ที่ปิดตรงโอเค ที่ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะอ่าให้ดูในเรื่องของตัวกล้อง สามหกศูนย์
ครับ
โอเค ก็คือจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้อ่าถูกต้องครับ
พวงมาลัยอ่า
พอกดหนึ่งทีตอนนี้มันอยู่ในเกียร์ P ใช่ไหมครับ
ครับ
ในกรณีที่เรามีการถอยกล้องนี้มันก็จะดูเต็มคันขึ้น ดูเห็นชัดขึ้น เราลองกดดูได้เลยครับ
อ๋อ ถ้าถอย ถ้าเกียร์ถอย อ๋อโอเค
อ่าเห็นไหมภาพจะใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็จะมีเราวิวให้ เพื่อให้เราในเรื่องของการถอยเข้าซองหรือถอยเข้าช่องครับ
ครับ
เพื่อให้เรามองได้เคลียร์ขึ้น
ครับ
แต่พอเราถอยเข้ามาปุ๊บ ถ้าเราอยากได้มุมแบบนี้เรากดตัวเดิมซ้ำอีกหนึ่งทีครับ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยลองกดอีกหนึ่งที
อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค
เห็นไหมครับ จะทำให้เรามองด้านข้างหรือมองรอบคันเคลียร์ขึ้นครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็คือเชิญได้เลยครับ
ได้ครับ
แต่งดู
อ่า
ไม่เป็นไรครับ เรามีเวลาหักพวงมาลัยขวาหมดเลย ขวาไปก่อนครับ
แล้วก็ซ้าย
อ่าแล้วเราคอยโฟกัสเห็นตรงนี้เห็นไหมอ่านี่เป็นวงเลี้ยวรถ
อ่าโอเค
นี่ body รถ ทางซ้ายหมดไปเลย ค่อยๆซ้ายก็ได้ครับ หรือว่าแอบเลนนิดนึงก็ได้นะครับ อ่า เยี่ยมเลย โอเค
เสียวนะ เอาจริงๆ เพราะว่าพอมันไม่มีกระจกข้างอ่ะ
ใช่ใช่ครับ อ่า นี่สวยเลยหักซ้ายก่อนได้หักหักซ้ายก่อน ท่าเดิมก่อนพี่ ท่าเดิมก่อน เยี่ยมเลย
โอ้โห เสียวเสียว
<laughs> เพราะปกติ
แล้วเราก็ดูก็ อ๋อดูข้างๆก็ได้
เห็นไหมมันดูด้านข้างได้ ดูมุม
อ๋อ โอเค เป็นการถอยที่หวาดเสียว เพราะว่ามันมองไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่เพราะปกติคนคนไทยอะนะคนเราเวลาถอยรถก็อาจจะมีมองข้างนิดนึง มองมุมถนนนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้คือเหมือนให้พี่ๆได้รู้ว่าเฮ้ยกล้องของเรามันค่อนข้างชัดนะ มันมองแล้วมันเคลียร์โอเค
อืม อ่า โอเค อ่าอันนี้มันมีเตือน
ตรงนี้ก็เป็นเส้นที่มันเป็นเส้นที่แบบปลอดภัย แต่ถามว่าเราสามารถถอยจนถึงเส้นแดงนี้ก็ได้ไหมก็ได้ครับ
อืม
แต่บางทีถ้าสมมติว่าเราไปห้างสรรพสินค้าเราเข็นรถมาอาจจะเก็บของลำบาก อ่าโอเค
อ่า โอเค
ได้เลย
อ่ะ เรา
เดี๋ยว
<laughs> ถอย ถอยได้หวาดเสียวมาก
พอซ้ายมาปุ๊บเราจะเจอเป็นก๊อกอ่าเป็นกล่องหรือเป็นบล็อกตัว X ตรงนี้ครับ
อ๋อ
คือให้ดูในเรื่องของตัวความน้ำหนักพวงมาลัยความแม่นยำครับ
อ่า ก็คือเขาก็จะปิดอย่างนี้
ความคล่องตัวใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ โอเค
ระยะที่เราตั้งไว้ก็คือความกว้างห้าเมตร
โอ้โห แล้วก็ต้องใช้กล้องในการดู
ใช่ อาจจะใช้กล้องช่วยด้านข้าง มุมด้านข้างซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ปกติบางทีถ้าเราเข้าซอยอย่างเงี้ยครับ อาจจะมีแบบเสาไฟหรือว่าเป็นตัวท่อน้ำของสีแดงๆเงี้ยอาจจะวาง
อ่า
แล้วเรามองไม่เห็นสามารถใช้ตัวนี้มองดูได้ครับ
อ๋อ โอเค เรียบร้อยเทสตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยละ
ใช่
มาดูในเรื่องของสมรรถนะกันบ้างนะครับ กับ track ในช่วงอีกฟากหนึ่งของปทุมธานีสปีดเวย์ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอย่างไร เราไปกันที่โหมด normal กันก่อนนะครับ มา พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง โอ้ มอเตอร์ติดเท้ามาก แล้วก็โยน อู้สนุกเลยอ่าเบา โอ้โห ดู firm กว่า อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการโค้งนะครับ เขาบอกว่าสักห้าสิบนะบวกลบ อืม อืม ดีครับดี เฮ้ยพวงมาลัยก็แอบไปตามมือนะ เอาจริงๆ โอ้ เอาละ ยูเทิร์นครับ อีกสักรอบ อีกรอบหนึ่งคราวนี้ ก็จะเป็น เรื่องของ โหมดละ อือหือ อ่ะ ตรงนี้ ก็จะ ลอง Tarmac นะครับในการออกตัว เหมือนเป็นโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เก้าละ โอ้โหร้อยครับแล้วก็เบรกครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ขีดเดียวนะ แล้วก็โค้งยาวครับอื้อหือ น่าจะดื้อหน่อยแล้วก็ตูดจะออกนิดๆนะครับอ่ะทีนี้ เข้าสู่ Station Gravel Mode ครับ นี่ Gravel Mode ครับไป ลุยกันครับ เป็นหนึ่งในจุดเด่นของ Mitsubishi XForce นะครับ Emotion นั่นเองนี่อ่ะไหลครับ เพิ่มความเร็วหน่อย นี่คือคันเร่งเดียวนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ย อ่ะวนสามรอบเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ วาย ซี นั้นเป็นอย่างไร นี่จะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับผมจะพยายามเติมคันเร่งแต่ว่า รถก็ยังอยู่ในโค้งอยู่นะครับคือเขาก็จะพยายาม control ให้ หน้ารถเนี่ยยังคงจิกอยู่ ขออีกสักรอบหนึ่ง <laughs> มันครับมัน ผมชอบมากเลยครับทางฝุ่นแบบนี้ ฮ่าโอเค เจอทางฝุ่นเสร็จแล้วทีนี้มาเจอทางเปียกกันบ้างนะครับ อ่ามาดูกันว่าทางเปียกนั้นเป็นอย่างไร ไปครับ นี่ นี่วันนี้มันจะเกิดอาการ under เนี่ยแล้วผมจุ่มคันเร่งเพิ่ม จุ่มเพิ่มนะ เนี่ย จิกครับ จิกมาก ผมว่าอ่ะคลายนิดนึงแล้วก็แตะแตะนี่ โอ้โห อือหือ โอ้โห โอ้ ดีเกินคาด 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 เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งนะครับว่า เอ วาย ซี เนี่ย พอมันเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย มันจะพยายาม control ให้รถเนี่ยอยู่ในรัศมีหรือในระยะที่เราเลี้ยว ไม่ให้รถมันบานออกจนเกินไปนะครับ อ่ะ อีกสักหน่อย อือหือ อีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่งให้รู้ว่าเป็นอย่างไรสำหรับตัวรถนะครับ พอความเร็วที่สูงๆเนี่ย พอหักมากๆมันก็จะมีความ under อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัวรถละ การ set balance ต่างๆ มันก็เห็นได้ชัดว่า คือการที่มันมีเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ประกอบกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะเห็นเลยว่าน้ำหนักก็จะเทไปทางด้านหน้าเยอะ เลยทำให้เวลาเราเข้าโค้งเมื่อสักครู่เนี่ย หน้าก็จะไปเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยแต่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งนะ เอ วาย ซี นี่แบบว่า ทำงานแบบว่ารวดเร็วนะครับ ดู Energy Flow สักนิดนึง Energy Flow ตอนนี้ก็คือแบตเหลือขีดเดียวนะครับ อ่ะ เบรกกันสักหน่อยนะครับ ลอง Tarmac อีกสักรอบหนึ่ง ทีนี้ผมจะลองดู ขอลองเป็นการชาร์จก่อน อ่ะ ขอชาร์จแบตหน่อยว่าเป็นอย่างไร ไม่รู้มันจะได้กี่ขีดนะ แต่อยากจะได้ให้มันได้สักประมาณ สามขีด สี่ขีด สาม สอง หนึ่ง ไปละ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยครับ อือหือ ไปได้เต็มครับ แล้วก็ชะลอเพื่อที่จะมา gravel อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไป gravel ครับ คันเร่งเดียว โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย พอเป็น gravel อะ control ง่ายเลย เหมือนจะมีความแบบว่าหน้าเบรก ด้านหน้าเนี่ยจะจับเบรก ด้านหลังก็จะปล่อยไหลหน่อย เพื่อที่จะ control ได้ง่าย อื้อหือ เออ เออ นี่ฮะ ผมก็พยายามแบบว่าจิกเนี่ย ผมเติมคันเร่งหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะพยายาม control ที่มันบานเพราะว่าผมคลายออกนะครับ เพราะว่า เนี่ยผมสังเกตเลย นี่ นี่ สนุกครับ วนเยอะๆ เพราะว่าผมสนุกนะครับ เอาละมาถึง wet track นะครับ มา พร้อมไปครับ นี่ฮะ พอเติมคันเร่งปุ๊บ นี่ เนี่ยครับ มัน มัน มันหรี่นะ มันพยายามอั้นเครื่องไม่ให้มีการเติมกำลังเพิ่ม เนี่ย เนี่ย โอ้โห มันอาจจะมีแบบถลายถลายแฟดแฟดแฟดเป็นปกตินะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ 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 นี่ โอ้โห เอาจริงๆภาพรวมของตัวรถนะ ช่วงล่างมันจะไปในทางสปอร์ตขึ้นนะครับ ถ้าโดยสรุปนะครับ แบบเบื้องต้นนะ เราอยู่ใน track ของปทุมธานีสปีดเวย์ และที่เราอยู่กับ Mitsubishi XForce เนี่ย ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ย เกินคาดจริงๆ ในแง่ของสมรรถนะนะครับ ในแง่ของอัตราเร่งกระฉับกระเฉงกว่า Xpander เอช อี วี เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แต่สิ่งที่จะได้เพิ่มจาก Xpander คือช่วงล่างมีความมั่นใจมากขึ้น กระชับมากขึ้น และคล่องตัวมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการใช้งานทั่วไปและรวมไปถึงอัตราการกินน้ำมันจะแตกต่างจาก Xpander มากแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวรอวันที่ทาง Mitsubishi เขาพร้อมให้ Carsideteam ได้ยืม XForce hev แบบทดสอบเดี่ยวๆ เดี๋ยววันนั้นเนี่ยไปลองดูกันว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือการลองขับสัมผัสแรกนะครับกับ Mitsubishi XForce hev ในสนามปทุมธานี Speedway นะครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ หลังจากที่ได้ลองขับก็ต้องบอกว่าตัวรถค่อนข้างที่จะไปในทางสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ความคล่องตัวอะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ โดดเด่นมากนะครับในวันนี้เราได้ลองกันในสนามปิด มันก็จะมีบาง condition ที่เราสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงถือเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปทดลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่ารถคันนี้เขาจะมีโรดโชว์ที่จัดโดย Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดวันและสถานที่นะครับที่ทาง Mitsubishi Motors เขาจัดกิจกรรมได้ ซึ่งเขาก็จะโรดโชว์ทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นไปดูตัวรถกันก่อนนะครับ ในเรื่องของการลองขับนะครับ ก็อาจจะต้องติดตามข่าวสารจากทาง Mitsubishi Motors อีกทีหนึ่งว่าจะมีกิจกรรมให้ลองขับเมื่อไหร่อะไรอย่างไร อันนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนตัวรถนั้นรายละเอียดหลาย ๆ อย่างแปะไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดได้ลองขับเมื่อไหร่เราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ